สวัสดีครับ พบกับผมเซลมีนยันม่าร์ยะลาครับ นี่แหละครับรถไถ ที่เพิ่งมาถึงศูนย์ยันม่าของเรานะครับ เป็นรุ่น Solis ห้าสิบฮะ นี่สวยงามบึกบึนมากเลยครับ รถคันนี้นะครับเป็นรุ่นห้าสิบแรงนะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่สองตันครึ่งนะฮะ สามารถแบกรับน้ำน้ำหนักได้ที่สองตันนะครับ รถคันนี้ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกของมันก็มีที่ ที่จุดบุหรี่ ไฟฟ้าครับ สามารถเสียบที่จุดบุหรี่ได้ฮะ อ่า แล้วก็เกียร์ของมันก็แปดเกียร์นะครับ เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังก็แปดเกียร์ครับผม แล้วก็มาดูข้างหลังกันฮะ ข้างหลังมีจุดพ่วงไฟให้ด้วยครับ นี่ มีรถไถที่ไหนให้ให้บ้างครับ แล้วก็มีที่ต่ออุปกรณ์ เพิ่มอีก อีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ เราสามารถต่ออุปกรณ์ ที่ใช้พวกระบบไฮดรอลิกได้อีกหนึ่งอุปกรณ์ครับ อ่า แล้วก็ที่ลากที่ลากของของตัวมันนะฮะมีสองจุดให้ลากเลยนะครับ ข้างหลัง สองจุดให้ลากเลยนะครับ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับ เวลาทำงานกลางคืนนะครับ ข้างหน้ามีอุปกรณ์ถ่วงน้ำหนักให้เลยนะครับ อันนี้นะครับแผ่นละยี่สิบเก้ากิโล มันมีหกแผ่นก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่กิโลนะครับ อ่า แล้วมาดูข้างในห้องห้องเครื่องนะครับ นี่ เรามาดูตัวนี้ฮะ มีอุปกรณ์ตัดไฟให้เลยนะครับ เวลารถจอดนานๆ เราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราไม่ต้องถอดขั้วแบตออกนะครับ เราแค่ ปลดตัวนี้ ไฟก็ไม่ทำงานแล้วนะครับ สะดวกมากเลยครับ นี่นะครับ มีที่เก็บอุปกรณ์ให้เลยนะครับ นี่กว้างขวาง เก็บกระบอกอัดจระบีก็ได้นะครับ นี่ข้างบนห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มีดิฟล็อกให้ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เป็นไงครับ เสียงเครื่องดุดันไหมฮะ ถือว่ารถโซลิดคันนี้มีอุปกรณ์อำนวยความสะดวก ครบครันเลยครับ โอเค ขอบคุณครับ